มาเช็คกันค่ะว่าระบบเผาผลาญของร่างกายเราเริ่มพังแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการดูแลเรื่องน้ำหนักเนาะอยากที่จะแบบว่ามีหุ่นที่ firm แล้วก็สุขภาพดีอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เรามาสังเกตตัวเองกันค่ะว่าระบบเผาผลาญเราอะเริ่มพังแล้วหรือยังวิธีการสังเกตง่ายมากๆค่ะให้ดูเรื่องของความหิวนะคะความหิวความอยากกินนะคะลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันแล้วถึงมื้ออาหารที่เราจะต้องกินนะสมมุติว่าเรากินเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเรากินเช้าเสร็จปุ๊บนะคะแล้วกลางวันเนี่ยมันมีความหิวความอยากที่จะกินออกมาแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้กินสักระยะหนึ่งคือว่าเราติดงานเรายุ่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราแบบลืมกินอะพูดง่ายๆคือเราลืมกินค่ะแล้วก็ไม่หิวเลยและยังมีพลังงานทำงานจนถึงเย็นถึงหัวค่ำเนี่ยแสดงว่าระบบเผาผลาญเรายังทำงานโอเคอยู่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเรามีความหิวเกิดขึ้นใช่ไหมมันจะมีการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เราอะต้องกินคือฮอร์โมนที่ชื่อว่าเกรลินนะคะแต่ถ้าเกิดเจ้าฮอร์โมนตัวนี้หลั่งมาปุ๊บนะคะทำให้เราหิวรู้สึกว่าอยากกินแต่ร่างกายเราอะสามารถดึงเอาไขมันที่สะสมในส่วนของแขนสะโพกหน้าท้องพุงออกมาใช้ได้อันนี้ค่ะร่างกายเราก็จะได้รับพลังงานที่เพียงพอเราก็เลยดับอาการหิวหรือความอยากกินนั้นได้แต่ ถ้าเกิดถึงมื้ออาหารแล้วนะแล้วเรายังมีความอยากกินหิวกระวนกระวายเหงื่อตกใจสั่นเหมือนคล้ายจะเป็นลมแบบไม่ไหวแล้วตัววิววิวไม่กินไม่มีแรงไม่มีพลังงานอันเนี้ยแสดงว่าร่างกายเริ่มมีระบบเผาผลาญเนี่ยที่พังแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราเป็นคนที่รูปร่างอวบมีไขมันสะสมตามท้องแขนท้องขาสะโพกหน้าท้องพุงยื่นนะคะ แล้วเรามีอาการแบบโอ๊ยไม่ได้แล้วต้องกินต้องกินโดยเฉพาะว่าอยากของหวานๆมากเลยอยากกินแป้งนะไม่กินข้าวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งที่แบบไขมันสะสมในส่วนต่างๆยังมีอยู่เหลือเฟือนะคะแสดงว่าระบบเผาผลาญเราเริ่มพังค่ะลองสังเกตตัวเองนะคะว่าตอนนี้เราเป็นแบบที่1ดับความหิวได้หรือเราเป็นแบบที่2นะคะกระวนกระวายอยากกินนู่นนี่นั่นไม่กินไม่ได้ใครมีอาการหิวแบบไหนนะคะระบบเผาผลาญพังหรือไม่พังนะคะพิมพ์คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเพื่อที่เราจะเอาไปทำคลิปมาแนะนำกันนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อที่จะควบคุมอาการหิวนี้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ